สวัสดีครับในวิดีโอที่แล้วเราได้ทำการ wireframe ตัว index กันไปแล้ว ในวิดีโอนี้เราจะมา wireframe กันต่อนะครับ ใน ตัวเป็น about page นะครับ หรือว่าหน้าเกี่ยวกับเรานั่นเอง ให้เราทำการ new file ขึ้นมาเลยนะครับ Wireframe about ตัวนี้คือ 1920 คูณ 1080 นะครับ วิธีการก็ง่ายๆนะครับ เดี๋ยวเรา ทำการ drag ไฟล์กันไปเลย ที่ผมเอามานะครับ ตอนนี้คือตัว Navigator แล้วก็ตัว Container นะครับ จะเห็นว่าผม ลากมาจากไอ้ตัว index ที่เราทำการออกแบบมาเมื่อสักครู่นะครับ ในส่วนของหน้า about เนี่ย เราสามารถลากจากตัว index มาได้นะครับ วิธีหลักการง่ายๆก็คือ ในเมื่อเราทำเป็นสื่อดิจิตอลนะครับ เราก็สามารถโอนย้ายไฟล์ไปยังไฟล์อื่นได้ง่ายนะครับ ถ้าเกิดว่าเราเขียนเป็นแบบ original นะครับ หรือว่าเป็นแบบ manual ที่เราเขียนบนกระดาษกันเนี่ย เขาเรียกว่าอะไร แบบอนาล็อก ถ้าเราเขียนเป็นแบบอนาล็อกนะครับ เราต้องทำการวาดซ้ำๆบ่อยๆนั่นเอง ตัวนี้ก็คือข้อดีของมันนะครับ โอเค ก่อนอื่นเลย ผมจะเอาไอ้ตัวทีมนะครับมา หน้า about ก็ต้องเกี่ยวกับตัวทีมอยู่แล้วนะครับ ตัวทีมข้างบนตัวนี้ผมจะ เว้นว่างไว้เป็นส่วนของตัว รูปประกอบละกันนะครับ เดี๋ยวเราจะมาทำในส่วนของตัว Parallax Background กัน โอเค เอาไว้ด้านล่าง Navigator นะครับ เดี๋ยวเรามาขยายขอบเขตงานกัน มาที่ Image แล้วก็ Canvas Size ตัวนี้เดี๋ยวผมจะบวกเข้าไปสัก 800 พิกเซลก่อนนะครับ หน้านี้มัน อาจจะไม่ยาวมาก เดี๋ยวเราค่อยเพิ่มเติมกันไป 800 คลิกที่ด้านบนเหมือนเดิม แล้วก็ผมจะเลื่อนตัวทีมลงมา About โอเค จากนั้นก็จะมีในส่วนของเป็น เนื้อหาคำอธิบายนะครับ แล้วก็ เดี๋ยวผมขอเลื่อนในตัวทีมลงมาอีกหนึ่งบล็อก ไว้เกือบสุดเลยแล้วกัน เดี๋ยวไปเอาตัว footer มาก่อน footer กับตัว Navigator เนี่ยมันก็จะมีทุกหน้าอยู่แล้วนะครับ เดี๋ยวผมเลื่อนในตัวทีมลงมาติดเลยตรงนี้ โอเค ตัวนี้จะเป็นส่วนของเนื้อหา เอาไว้ด้านล่างตัวอะไรปกติผมก็ใส่เป็น about us นะครับ โอเคสีขาว ผมไม่เลือกขนาดหน้าจอนะฮะตัวนี้ ผมจะทำการ back แล้วก็ดูขนาดตัวนี้คือ600กี่พิกเซล โอเคนะครับ จากนั้นผมก็จะเอาไอ้ตัว header มา header อยู่ที่ส่วนของ typography นะครับ แล้วก็ header 1 มาที่ตัว wireframe about ผมจัดให้มันอยู่กึ่งกลางนะครับ เดี๋ยวมาหาระยะห่างของมันกัน โอเค 43 พิกเซลนะครับ ระยะที่ผมต้องการ จากนั้นในหน้า about ผมก็อยากให้มีส่วนของ วิดีโอนะครับ วิดีโอโปรโมท ของเรานั่นเอง โอเค มีวิดีโอโปรโมทแล้ว ผมก็ต้องการ ข้อความ ผมก็จะมาเอาตัว พารากราฟนะครับ โอเค เดี๋ยว copy มันมา โอเค ในส่วนของ paragraph คร่าวๆของเราก็ประมาณนี้ ผมใส่เป็น dummy text ไว้ จากนั้นมีอะไรอีกส่วนของ widget นะครับ ตอนนี้เราไม่มีส่วนของ widget ผมก็จะเพิ่มเข้าไปอีก image แล้วก็ canvas size นะครับ ผมเพิ่มเข้าไปอีก 500 พิกเซลนะครับ ก็เป็น 2,300 โอเค ผมดันไอ้ footer ลงมาเลย จากนั้นก็ สร้างตัวใหม่ขึ้นมา ตั้งชื่อว่า widget เดี๋ยวขอปรับเป็นตัวใหญ่ โอเค ตัว widget นะครับ ผมก็จะทำการ สร้างขึ้นมาใหม่อีกหนึ่งตัวนะครับ เป็น background สำหรับ widget โอเค เดี๋ยวเรามาเปลี่ยนสีกันหน่อย ผมต้องการเบอร์3333เดี๋ยวใช้สีเมนของมันดีกว่า โอเคนะครับ ตรงนี้เป็นส่วนของ widget widget ของเราคือ เอาตัว header มาก่อน header 2 โยนมันเข้ามา แล้วก็ ตัว paragraph โอเค widget ผมกรุ๊ปมันไว้ widget widget bg จากนั้นเดี๋ยวผมขอเปลี่ยนสีให้มันหน่อยนะครับ ผมก็เลือกที่ color overlay เปลี่ยนเป็นสีขาว โอเคนะครับ แล้วผม copy มันขึ้นมาอีก เรามีวิดเจ็ตทั้งหมด 4 ตัวนะครับ โอเค ด้านล่างเห็นว่ามันเหลือเยอะไปอ่ะ ผมดันมันขึ้นมา ในส่วนของพวกเชฟเราสามารถเลือก property ตัวนี้ได้นะครับ ถ้าไม่มีก็อยู่ที่ส่วนของ Windows นะครับ แล้วก็เลือกที่ property เราสามารถกำหนดขนาดของมันได้ ผมเลือกเป็น 360 แล้วก็กลับมาที่ส่วนของ Layer นะครับ ผมจะเลื่อนในตัว footer ลงมาให้เท่า โอเค จากนั้นที่เหลือเดี๋ยวผมจะครอปตัวด้านหลังนี้ออกนะครับ ผมทำการครอปมันออกเรียบร้อย โอเค เดี๋ยวปิดคอนเทนเนอร์ดู ตัวนี้คือหน้า about us ของเรานะครับ ก็จะได้คร่าวๆมาประมาณนี้ ในส่วนของตัว wireframe about us ของเราก็จะมีประมาณนี้ หน้าต่อไปเป็นหน้าของ Service Portfolio Contact Archive 404 Error หน้า Search นะครับ เป็นต้นคร่าวๆประมาณนี้ เดี๋ยวเราทำไปทีละส่วนกัน ในวิดีโอนี้ผมก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ